รถสี่ประตูออโต้ข้างหลังเนี่ยเมื่อก่อนคือราคา ห้าหก แสนนะ แต่วันนี้ราคามันไม่ถึง ห้าแสนแล้ว แล้วบอกเลยว่าถูกที่สุดในตลาดเนี่ยอยู่กับผมข้างหลังนี่แล้ว คือราคาตอนนี้มันเท่ากับแค่ สี่ ประตูเตี้ยเองนะ คือผมบอกเลยโคตรคุ้ม พอเป็นรุ่นยกสูงเนี่ยถ้าเราไปลุยน้ำก็ไม่ต้องกลัว แล้วพอเป็นออโต้เนี่ยผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับได้ หรือถ้าเราไปขับในเมืองเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวที่เราจะไปเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ให้เมื่อย อันนี้ถือว่าขับสบายมากๆ แล้วแถมด้านหลังเนี่ยเจ้าของเก่าเขาเนี่ยติดแคลรี่บอยมาให้ด้วย ราคาโคตรดีอ่ะเริ่มคันนี้ก่อนดีกว่า คันนี้เป็น สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด ออโต้ Prerunner คันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ สี่ห้าเก้า แล้วคันนี้นะครับ ปี สิบเจ็ด เช่นเดียวกัน คันนี้ก็ สี่ห้าเก้า ส่วนคันกลางเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นปีเดียวกันนะ ผมไปแปลงโฉมมาให้ เปลี่ยนกระจังหน้าให้ เปลี่ยนกันชนให้ ใส่ไฟตัดหมอกให้ แล้วก็นี่ใส่คิ้วเพิ่มให้สีดำ หน้าตาหล่อกว่า สองคันนั้นนะ ผมขอเพิ่มหมื่นเดียว สี่หกเก้า ราคาโคตรคุ้มถูกสุดในตลาด และเห็นผมขายถูกขนาดนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่ารถเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่ากอมาหรือเปล่า ถ้าเจอภายหลังนะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจนะครับติดต่อที่เจมส์ อ๊อกเล็ตออโต้